สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้อาจจะเห็นหน้ากันบ่อยหน่อยนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะยังไม่รีบเบื่อผมไปเสียก่อนนะสำหรับวันนี้ครับ ในที่สุดวันที่เรารอคอยเนี่ยก็มาถึงนะครับ วันที่ noriko ยอดยาหยีของพวกเราจะได้มีบทสักที ผมรอน้องเขามีบทตั้งแต่ patch แรกๆนะทุกคน อันนี้ต้องยอมรับเลย คาดหวังไว้มากครับ ก็เลยแอบรู้สึกผิดหวังบ้างเช่นกัน สัมผัสได้เลยครับว่าอัปเดตนี้ดูเหมือนว่า dev เขาจะเร่งงานจัดจนทำให้บทมันดูอ่อนไปนะครับ เป็นอัปเดตแรกเลยมั้งที่ให้ความรู้สึกว่าบทมันอ่อน ขาดความสมเหตุสมผลนะครับ จุดที่ควรจะเป็นฉากไคลแม็กซ์ของ episode เนี้ยก็ดันเป็นจุดที่ทำให้ผู้เล่นต้องร้อง what the fuck กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าถามว่าโกรธลงไหมคำตอบคือไม่ครับ จะไปโกรธลงได้ยังไง น้องน่ารักขนาดนั้นอีกทั้งฉากเสียวเนี่ยเขาก็ทำมาดีซะแบบหืมคาเจลแข็งอะครับ แบบนั้นเลย โดย gameplay โดยรวมแบบอ่านทุกข้อความนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงเศษๆนะครับ ส่วนฉากเสียวเพิ่มมา สาม ฉากเท่านั้นเองครับ
Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
เริ่มเกมมาเนี่ยให้ออกจากบ้านไปแล้วมุ่งไปที่สำนักได้เลยนะครับทุกคน แต่ว่ายายสาวซึนเดเระคนนี้เขาก็จะเข้ามาดักเราไว้นะครับ มาพูดทำนองว่าจะไปไหนอีกล่ะ ออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็หาเรื่องใส่ตัวอีกลำบากให้ฉันกับ asami ต้องมาช่วยอีกอะหรอและพระเอกของเราเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาจะไปเพราะเขาต้องการที่จะเปลี่ยนตัว ต้องการที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเธอมาห้ามเราไม่ได้หรอกแน่โคตรจะเท่นะครับ ทีเนี้ยก็ให้มุ่งหน้าไปที่สำนักได้เลยนะครับทุกคน พอเราไปถึงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไอ้พวกกะเลวราชทั้งสามเนี่ยมันมาแคมป์หน้าสำนักนะครับด้วยความที่ว่าไม่อยากมีเรื่องแต่เช้าเราเลยต้องยอมถอยไปแคมป์ที่บ้านไอ้แว่นซะก่อนนะครับมาถึงบ้านไอ้แว่นเนี่ยไอ้แว่นมันก็ดีด้าเข้ามาต้อนรับเราเป็นอย่างดี อีกทั้งเนี่ยมันก็ยังพูดอีกด้วยว่าโอ้โหมันเนี่ยลำบากมากนะ ตอนที่มันต้องเอาจดหมายไปให้พวกสาวๆเนี่ยมันโดนไอ้พวกนักเลงหัวโปกลักพาตัวไปซ้อมปางตายนี่ครับถ้าไม่ได้มีพี่โตเข้ามาช่วยแล้วก็ป่านนี้มันคงได้ตายอยู่ที่โกดังร้างนั้นไปแล้วนะครับไอเราได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึกผิดมากนะครับเลยถามว่ามีอะไรที่พอจะช่วยได้ไหมมันก็อยากให้เราช่วยแนะนำมันให้รู้จักกับน้องสาวของเราหน่อยนะครับซึ่งมันรับปากเลยว่ามันเนี่ยจะจริงจังกับน้อง noriko อย่างแท้จริง จะรักเดียวใจเดียวนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็แบบโอ้โหกูจะไปแนะนำได้ยังไง สภาพอย่าง noriko เนี่ยเขาไม่เอามึงหรอกแต่มันก็ยืนยันเสียงแข็งนะครับด้วยความที่ว่ามันตื้อเก่ง เราก็เลยยอมมาเออสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปรู้จักนะพอจบเรื่องน้องสาวเนี่ยไอ้แว่นมันก็ถามเราอีกว่าแล้วมาหามันทำไมพระเอกของเราเลยก็เลยเล่าไปว่าอ๋อตอนตอนแรกอะตั้งใจจะไปสมัครเรียนที่สำนักใช่ไหมแต่ก็มีไอ้พวกกะเลวราชทั้งหลายเนี่ยมาแคมป์หน้าสำนักซะอย่างนั้นไอ้แว่นเนี่ยมันก็บอกว่าให้เราเนี่ยถอดใจไปได้เลยเพราะว่าตั้งแต่สำนักเปลี่ยนผู้นำใหม่เนี่ยสำนักเนี่ยก็รับเฉพาะคนที่มีแววเท่านั้น พวกคนธรรมดาดาดเดือนอย่างพระเอกเนี่ยไม่มีหวังที่จะได้เข้าเรียนหรอกพระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่เชื่อมันดื้อดึงจะเรียนให้ได้นะครับแว่นมันก็เลยท้าให้เราไปหาคำตอบเอาเองอีกรอบเลยพอไปถึงสำนักอีกรอบนะครับก็จะเห็นได้ว่าไอ้พวกขี้ข้าเนี่ยก็ยังอยู่กันครบไม่ยอมไปไหนนะครับตามคำพูดของไอ้แว่นเลยทุกอย่างนะครับมีหนำซ้ำเนี่ยเราบังเอิญไปได้ยินไอ้สามตัวเนี่ยมันพูดกันทำนองว่าไอ้มินาโตะได้ยัดเส้นยัดสายให้พวกมันเนี่ยได้เข้ามาเรียนที่นี่นะครับผม เออพระเอกของเราเนี่ยก็เอาเรื่องนี้มาบ่นกับไอ้แว่นนะครับพระเอกมันก็เลยอยากจะรู้ว่าต่อจากนี้ต้องทำยังไงมันอยากจะพัฒนาตัวเองอะแต่ถ้าไอ้พวกกะเลวราชเหล่านั้นน่ะมันมาขัดขวางแบบนี้มันจะเข้าเรียนกับสำนักได้ยังไงไอ้แว่นก็เลยแนะนำให้เราเนี่ยขอความช่วยเหลือจากพี่โตนะครับแต่พระเอกของเราเนี่ยมันก็บอกว่าพอแล้วไม่อยากรบกวนพี่เขาแล้วพี่เขาดีกับกูมากโขละไม่อยากรบกวนเขาแล้วนะทีนี้ก็ให้เรากลับบ้านไปคิดวิธีรับมือนะครับทุกคนก็มาถึงบ้านเนี่ยเราก็จะโดน asami ที่กำลังหัวร้อนเนี่ยสั่งให้เราเข้าไปคุยกับเธอในห้องนะครับพอเราเข้าไปถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงโกรธเรานะครับเธอก็บอกกับเราว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะทำดีกับทุกคนแต่เว้นน้อง noriko ไว้คนเดียวรู้ไหมว่าทำแบบนี้น้อง noriko เขาเสียใจขนาดไหน asami ก็จะต่อว่าเราอย่างนี้นะครับไอเราก็งงสิว่าเอ้ยมึงเพี้ยนอะไรหรือเปล่าเนี่ยมึงลืมหรือเปล่าว่า noriko เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลชีวิตพังของกูเหมือนกันนะเนี่ย asami เองก็บอกว่าเธอรู้ว่าความสัมพันธ์ของเรากับ noriko เนี่ยมันไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่แต่ต้องอย่าลืมนะถ้าหากว่าเราอยากจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยการแก้ความสัมพันธ์ที่ตัวเราเคยละเลยไว้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็สมควรที่จะแก้ด้วยพระเอกมันก็บอกว่าโอเคก็จะทำให้แหละแต่ความสัมพันธ์ของมันกับ noriko เนี่ยมันเลยจุดที่จะแก้ได้ยากมากแล้วนะ asami ก็เลยบอกให้เราเนี่ยลองไปนึกดูให้ดีว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราทั้งสองไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนนะครับพระเอกมันก็นึกถึงจุดเปลี่ยนชีวิตเก่าของมันนะครับมันจำได้ว่า noriko เนี่ยหนีออกจากบ้านหลังจากยาสุกะปกป้องเรานะครับหลังจากนั้นนะ noriko ก็หนีไปอยู่กับไอ้พวกกุ้ยข้างถนนนะครับไม่นาน noriko ก็ถูกพบเป็นศพในคลองนะครับแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้จะไม่เป็นแบบนั้นนะครับทีนี้พระเอกมันก็นึกย้อนไปสมัยที่รู้จักกับ noriko ครั้งแรกเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนนะครับจึงนึกได้ว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันขนาดนั้นนี่พอมันพยายามนึกถึงเหตุผลที่ว่าทำไมทั้งสองถึงเริ่มทะเลาะกันนะครับมันก็นึกไม่ออกนะครับ asami เลยไล่ให้เราไปคุยกับน้อง noriko อย่างเปิดใจนะครับผมทีนี้พระเอกของเราเนี่ยมันก็เข้าไปในห้องของน้องนะครับแล้วก็บอกกับน้องตรงๆเลยว่าอยากจะจบเรื่องราวบาดหมางของเธอกับฉันแล้วนะแน่นอนว่า noriko เนี่ยก็ปฏิเสธเสียงแข็งครับเธอบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกินเลยจุดที่จะ move on ได้แล้วผมอยากให้ทุกท่านนะครับจำจุดนี้ไว้ให้ดีฮะฟังนะฉันพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อแก้ไขความสัมพันธ์นี้และพร้อมที่จะยกโทษให้เธอด้วยหยุดเลยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแกที่จะมาตัดสินใจแบบนั้นอีกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแกด้วยที่จะมายกโทษให้ฉันซะหน่อยแต่ฉันไม่เข้าใจอ่ะแกใช้เวลาเล่นบทเป็นเหยื่อมาโดยตลอดชีวิตของแกทั้งหมดเพื่ออะไรล่ะ noriko เธอพามเฮียไม่ noriko ฉันอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้แต่ถ้าเธอไม่ยอมบอกว่าทำไมเธอถึงเกลียดฉันขนาดนี้แล้วก็ฉันก็ไม่รู้ว่าพอสักทีเถอะทุกอย่างมันต้องเกี่ยวข้องกับนายเสมอแหละทุกอย่างมันต้องมอบให้นายทุกเรื่องนายต้องรับรู้อะไรอะไรมันขึ้นอยู่กับนายหมดเลยสินะนายไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยนายจำไม่ได้ด้วยซ้ำทีนี้พระเอกของเราก็งงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดมาเนี่ยเขาไม่เคยเห็น noriko จะโกรธขนาดนี้มาก่อนกลับมาที่ห้องนะครับเราก็หารือกับน้อง asami asami ก็ถามเราว่ามันเกี่ยวข้องกับคำสัญญาในวัยเด็กหรือเปล่าพระเอกมันก็บอกว่าเป็นไปได้นะแต่มันก็จำไม่ได้อยู่ดีว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วมันเป็นคำสัญญาแบบไหนกันล่ะที่ทำให้เรื่องมันบานปลายได้ขนาดนี้ asami ก็ให้เราตั้งใจนึกให้ดีนะครับตรงเนี้ยตอบข้อไหนก็ได้ครับทีนี้นะครับให้เราเนี่ยไปหายาสุกะที่ร้านกาแฟ แล้วเอาเรื่องนี้ไปถามยาสุกะนะครับเธอก็จะบอกว่าจำได้ว่าเมื่อก่อนเรากับ noriko สมัยเด็กเนี่ยสนิทกันมากจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเรากลับบ้านมาแบบฟกช้ำดำเขียวหลังจากนั้นเนี่ย noriko ก็เริ่มเปลี่ยนไปก็ให้เราบอกลากับยาสุกะและกลับบ้านไปนอนได้เลยนะครับทุกคนรุ่งเช้าเนี่ยก็ให้ไปหา asami ที่บ้านของเธอได้เลยนะครับทุกคนเจซายุริเนี่ยก็จะเข้ามาแซวเรานะครับว่าโอ้โหตอนเราเลิกกันนะน้อง asami เนี่ยร้องห่มร้องไห้หนักเลย asami ได้ยินเนี่ยก็รีบเข้ามาไล่ให้แม่รีบไปทำงานนะครับก่อนที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อเจ๊เขาเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อนี่เองหลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็รายงานสถานการณ์ทั้งหมดให้ asami ฟัง asami ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและความจริงที่ว่าเราไม่สามารถจำได้นั้นนั่นต้องแปลว่ามันต้องเป็นเรื่องราวแย่ๆแน่นอนไอ้แว่นเนี่ยก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าถูกแล้วมันคือระบบป้องกันของสมองนั่นแหละเมื่อเราประสบเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจสมองจะทำให้เราลืมโดยเฉพาะความทรงจำที่เจ็บปวดมึงมาทำอะไรในบ้านของกูเนี่ยฉันได้ยินพวกนายพูดคุยกันทั้งหมดแล้วแหละพวกนายต้องการจะช่วย noriko จังและฉันเองก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยใช่ก็จริงแต่ว่าเลิกพูดเถอะฉันช่วยนายมานับไม่ถ้วนแล้วและครั้งนี้ก็ถึงตาฉันแล้วแหละฉันเอาด้วยทีนี้ไอ้แว่นเขาก็แนะนำว่าถ้าอดีตไม่ใช่คำตอบให้เราหาคำตอบจากปัจจุบันเอาแทนนะครับเดอะแก๊งก็งงดิอ่ะแล้วจะให้ทำยังไงไอ้แว่นก็เลยเสนอให้พวกเราสะกดรอยตามนางนะครับช่างเป็นไอเดียที่เหมาะกับไอ้แว่นจริงๆนะครับตัดมาที่ไอ้เหี้ยงอกนะครับทุกคนไม่ได้เจอมานานยังคันตีนกับมันทุกครั้งที่ได้เห็นหน้ามันนะครับตอนนี้ไอ้เหี้ยงอกมันก็กำลังผิดหวังกับลูกน้องของมันจริงๆนะครับที่ไปโดนพี่โตซ้อมมาแบบนั้นไอ้ขี้ข้าเนี่ยมันก็ขอโทษหัวหน้างอกของมันนะครับและมันก็ได้บอกว่าอยากจะแข็งแกร่งขึ้นกูดูอะไรอยู่เนี่ยมาฮีโร่ไอ้งอกมันก็ไล่ไอ้ขี้ข้าให้ไปได้แล้วเดี๋ยวมันจะหาทางจัดการเรื่องนี้ให้เองหลังจากนั้นน้องนัสเมะ สองจุดศูนย์ ที่สวยขึ้นเป็นกองจนไม่เหลือเค้าโครงเดิมนะครับก็ได้เข้ามาพูดกับไอ้งอกว่านายไม่เหมือนเดิมเลยนะฉันเองก็แค่ประหลาดใจนะจะไม่ประหลาดใจได้ยังไงไอ้หมอนั่นอย่างกับภูเขากล้ามเนื้อเดินได้เลยนะฉันไม่ได้หมายถึงไอ้ปีศาจนั่นแล้วเธอหมายถึงใครล่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ไอ้พวกขี้ข้ามันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองและปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้นฉันก็เลยประหลาดใจนะหลังจากนี้นะครับไอ้เชี่ยงอกเนี่ยมันก็บอกว่าเอาละเดี๋ยวจะเริ่มจัดการพี่โตเลยนะครับเหมือนแบบจะเก็บพี่โตนั่นแหละนะอ่ะพูดกันง่ายๆนะครับแล้วซิเบะจังเนี่ยก็ถามว่าเราจะเตือนพี่โตก่อนไหมจะขู่ก่อนไหมไอ้เชี่ยงอกเนี่ยก็บอกว่าไม่เอาอะมันเสียเวลาจัดการให้มันจบๆไปเลยดีกว่าตัดมาที่เดอะแก๊งที่กำลังสะกดรอยตามน้อง noriko จังอยู่นะครับชอบตรงนี้ครับชอบตรงที่น้องออกบ้านมาแล้วบ่นว่าหาเราไม่เจอน้องอุตส่าห์รอตั้งแต่เช้านะครับแม่น่ารักมากที่นี่ก็ให้เราสะกดรอยตามน้องไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับทุกคนพอน้องออกจากร้านสะดวกซื้อไปเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็ให้ไอแว่นสะกดรอยตามน้องไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาจะแวะเข้าไปคุยกับเจซายุริข้างในเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรบ้างแล้วทุกคนดูดิเจน่ารักชิบหายเลยว่ะทำไมว่าเจได้น่ารักขนาดนี้ไม่นะมึงจะแย่ทุกอย่างที่มีรูไม่ได้นะโจ๊ก แต่มันน่ารักจริงอะทีนี้ก็ให้เราเข้าไปถามเจ๊เรื่องน้อง noriko ได้เลยนะครับเจ๊ก็จะบอกว่าไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจ๊จะโทรถามพนักงานเก่าให้ถ้ารู้ความเมื่อไหร่เจ๊จะบอกให้เรารู้อีกทีหนึ่งขอบคุณนะครับเจ๊ไม่มีปัญหาจ้าแต่ตอบเจ๊อะไรอย่างได้ไหมจ๊ะหนุ่มน้อยเจ๊รู้ว่าเธอสองคนน่ะคบกันเป็นแฟนแล้วแต่อะไรล่ะที่ทำให้เธอตกหลุมรักลูกของเจ๊และดูคำตอบนะครับทุกคนข้อแรกเนี่ยธรรมดาครับเข้าใจได้อ๋อผมชอบเธอเพราะว่าเธอเป็นทอมบอยนะครับกับข้อที่สองนะครับจริงๆแล้วผมก็ใช้เธอเพื่อเป็นข้ออ้างจะได้เข้าใกล้เจ๊มากยิ่งขึ้นเท่านั้นแหละครับดูมันขอร้องเหรอวะมันถึงจุดที่ว่ามึงจะ yes แม่เพื่อนแล้วเหรอวะก็ตอบข้อไหนก็ได้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีรูทของเจ๊นะครับแต่ผมจะขอตอบข้อแรกแล้วกันนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความชิบหายในอนาคตครับ asami เนี่ยก็จะเข้ามาโวยวายกับเรานะครับว่าเฮ้ยมึงจะล่อแม่กูเหรอไม่ใช่นะครับหยอกเฉยๆน้องก็จะงอนๆนะครับที่เรามาเจาะแจ๊ะแม่ของน้องนะครับนี่ขนาดผมยังไม่ได้ตอบข้อสองนะน้องยังไม่ชอบขนาดนี้เลยทีนี้ก็เราไปที่ arcade center ได้เลยนะครับก็จะเห็นว่าน้อง noriko เนี่ยเขามาเกาะตู้คีบตุ๊กตานะครับเห็นแล้วก็น่าเอ็นดูมากๆนะครับจน asami เนี่ยอยากจะวิ่งเข้าไปกอดน้องเลยนะครับทีนี้ก็ตามน้องไปที่ป้ายรถเมล์ได้นะครับทุกคนดูเหมือนว่าน้องจะมายืนรอรถบัสกลับบ้านนะครับสักพักเนี่ยไอ้เฮียอากิระเนี่ยเขาก็เข้ามาคุยกับน้อง noriko นะครับทำนองว่าน้อง noriko เนี่ยจะต้องรีบตัดสินใจได้แล้วเพราะว่ามันเนี่ยจะไม่รอแล้วนะเสียเวลามันอะไรประมาณนี้นะครับ the gang ได้ยินเนี่ยก็พากันงงนะครับว่าน้องไปเกี่ยวข้องกับไอ้อากิระได้ยังไงแล้วไอ้ข้อตกลงอะไรเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ก็ให้เรากลับบ้านไปนะครับกลับบ้านมาเนี่ยเราก็จะแอบได้ยินว่า noriko กำลังโกหกแม่ว่าเพิ่งไปเที่ยวกับ asami มาให้เราเนี่ยออกมาปรึกษา the gang ข้างนอกบ้านนะครับทีนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าพระเอกจะเข้าไปเผชิญหน้ากับ noriko แบบตรงๆแน่นอนครับว่า noriko เนี่ยปฏิเสธที่จะอธิบายให้เราฟังนะครับแม้ว่าเราจะเข้าไปขู่ยังไงเธอก็ไม่ยอมบอกนะครับตื่นเช้าลงมาข้างล่างนะครับยาสุกะเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเห็น noriko ออกจากบ้านไปแต่เช้าเลยให้เรามุ่งหน้าไปถามเจ๊ที่เซเว่นเลยนะครับทุกคนเจ๊ก็จะบอกว่า noriko เนี่ยมาจริงๆเห็นว่ากำลังตรงไปที่โกดังร้างข้างๆรถไฟด้วยและเจ๊ก็ยังบอกอีกนะครับว่าได้ลองถามพนักงานคนเก่าให้แล้วนะเหมือนว่าเธอเนี่ยเคยเห็น noriko สุงสิงกับไอ้พวกขี้ข้าสามตัวด้วยนะเอาแล้วไงทุกคนว้าวุ่นแล้วไงก็ให้เราไปที่โกดังร้างเลยนะครับทุกคนนะเราก็จะได้รู้ว่า noriko เองนี่แหละที่เป็นต้นเหตุให้ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมารังควานชีวิตของเรามาโดยตลอดนะครับเธอบอกให้ไอ้พวกขี้ข้าเนี่ยจัดหนักกับเราอย่างที่เคยนะครับแต่ไอ้พวกขี้ข้าเนี่ยมันก็บอกว่าโอ้โหต่อจากนี้ไปกูไม่ทำให้มึงฟรีๆแล้วนะหลังจากเนี้ยต้องจ่ายเงินด้วยนะรอบละหมื่นเยนก็ว่านไปถ้าไม่มีตังค์เนี่ยก็จ่ายเป็นร่างกายแทนก็ได้ที่เหลือเชื่อคือเธอยอมจ่ายเงินด้วยนะอะเธอยอมจ่ายเงินเพื่อมาซ้อมเราอะเอาง่ายๆพระเอกของเราเนี่ยแม่งก็สุดคำจะพูดนะครับกูเป็นคนเล่นเองเนี่ยก็สุดคำจะพูดเช่นกัน แกฉันมีเรื่องจะคุยด้วยแต่ว่าอะไรกันไอ้ขยะกำลังโมโหอยู่อย่างนั้นเหรอวะตายซะ บอก ทีนี้ก็ให้เราตาม noriko เข้าไปที่ห้องของเธอได้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเธอกำลังยืน act อยู่ข้างตู้เสื้อผ้ารอเราเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นฉากเสียวสุดเบิ้มที่หาดูได้ใน Discord ของคาวบอยนะครับและเช่นเคยครับขออนุญาตตัดคลิป YouTube ให้เสร็จสรรพก่อนนะครับ ผมถึงจะค่อยๆไล่ทยอยลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอดทนรอกันนิดนึงนะครับทุกคนนะ หลังจากที่ทั้งคู่ซอยกันเสร็จสรรพนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็โดนน้องไล่ออกจากห้องโดยที่ไม่ได้อธิบายใด ๆ ให้เราฟังเลยนะครับ ออกห้องมาเนี่ยก็จะเจอกับ asami นะครับ asami ก็บอกว่าให้เราไปหาไอแว่นที่บ้าน เหมือนว่ามันจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างมาเช่นกันนะครับ มาถึงบ้านไอแว่นนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็อธิบายเรื่องราวต่างๆนานาให้มันฟังนะครับ ยกเว้นไอเรื่องที่แอบไปซอยกันมานะ ไอเราก็เล่าไปว่าล่าสุดวันเนี้ยมันเห็นว่า noriko เนี่ยจ่ายเงินไอพวกขี้ข้าให้มาซ้อมเราด้วย ไอแว่นได้ยินอย่างเงี้ยก็ยังคิดเลยนะครับว่ามันเกินไปนะครับ ตอนเนี้ยแก้งก็สรุปได้ว่า noriko เนี่ยเธอมี connection กับไออากิระและไอพวกขี้ข้านะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ connection เดียวกันนะครับ ไอแว่นเนี่ยก็เสนอว่าให้เราโทรเรียกพี่โตมาช่วยดีไหม เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเริ่มจะบ้าบอคอแตกกันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะ พระเอกของเราเนี่ยตอบปฏิเสธเช่นเคยครับว่าไม่เอา เดี๋ยวมันจะจัดการเอง แต่ทุกคนก็พากันโน้มน้าวจนมันยอมเปิดใจนะครับ ตัดภาพมาที่ไอ้พวกขี้ข้านะครับที่กำลังบ่นไอ้เตี้ยที่เพิ่งแพ้ไปให้กับเรานะครับ ไอ้โลนซ่าเนี่ยมันก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวกูจัดการเอง ตัดมาที่พระเอกของเรานะครับที่กำลังยืนเก๊กอยู่ข้างริมคลองเลย ไม่นานนักเนี่ยพี่โตของเราเนี่ยก็แวะมาให้คำแนะนำในชีวิตกับเรานะครับ พี่โตเขาก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ควรจะกลัวเรื่องการทำผิดพลาดเลยนะเพราะทุกๆความผิดพลาดความล้มเหลวเนี่ยจะพาเราเข้าใกล้ความสำเร็จขึ้น เราไม่ควรถามกับตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม เราควรจะถามว่าเราจะทำได้เมื่อไหร่ต่างหาก ได้ยินอย่างนี้นะครับพระเอกของเราเนี่ยมันก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น มันน่ะจะไม่กลัวไอ้พวกขี้ข้าอีกแล้ว แผนตอนนี้ของพระเอกก็คือเราเนี่ยจะร้อยไอ้พวกขี้ข้ามาหามันเอง และจัดการมันทีละคนทีละคนนะครับ ทีนี้ก็ให้เราไปที่ร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับทุกคน เป็นไงทุกคน ทุกคนว่ายังไง น่ารักไหมมุมนี้น่ารักนะ ไม่ ไม่นะไม่ เออ นั่นมันแม่แฟนมึงนะเว้ยเออ ทีนี้ก็ให้เราเข้าไปทักเจ๊แกได้เลยนะครับ เราก็จะบอกว่าเราแวะมาซื้อข้าวกินนะจ้ากำลังคุยกับเจ๊อยู่สักพักเนี่ย noriko ก็โผล่มาเฉยเลย ยังไม่ทันได้ประหลาดใจกับการโผล่มาอย่างไร้ร่องรอยของน้อง noriko เนี่ยไอ้ขี้ข้าแม่งก็แหกปากจากข้างนอกร้านให้เราออกไปหามันเดี๋ยวนี้ spoil ครับไอ้โลนแม่งโดนพระเอกเล่นยับหมาเลย เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็พาน้องกุริโกะกลับบ้านนะครับนอนตื่นเช้ามาเนี่ยก็ไปหายายกุริโกะอีกรอบหนึ่งครับก็เหมือนเดิมครับนางก็จะปฏิเสธที่จะอธิบายอะไรเราทั้งนั้น และได้ใช้ลูกไม้เดิมๆอย่างการถอดผ้าเย้ายวนเรา และแน่นอนครับว่าเราก็ตกหลุมพรางเช่นเคยครับทั้งคู่ซอยกันเสร็จสรรพเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็ถามอีกรอบ แต่ยายกุริโกะตัวน้อยเนี่ยก็บอกว่าเราไม่มีทางเข้าใจหรอกอีกอย่าง เราก็ไม่มีวันยกโทษให้เธออยู่แล้วไปะย้อนเวลาครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแกที่จะมายกโทษให้ฉันสักหน่อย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 ฮันแน่อะไรกันครับเนี่ยสรุปใครต้องยกโทษให้ใครกันครับเนี่ยเอาเรื่องกลับมาที่ปัจจุบันนะครับนางก็จะบอกว่าต่อให้เรายกโทษให้นางเนี่ยเราก็ไม่มีทางลบล้างความเกลียดชังที่มีต่อนางได้ ด้วยการดีดนิ้วเพียงแค่ครั้งเดียวหรอก และต่อให้เราทำได้นะครับ นางก็ไม่มีทางยกโทษให้ตัวเองที่ทำกับเราแบบนั้น หลังจากนั้นเนี่ยน้อง noriko ก็จะบอกให้เราออกไปได้แล้ว เธอจะจัดการกับทุกอย่างด้วยตัวของเธอเอง ออกห้องมาพระเอกก็สับสนจัดนะครับทำไม noriko ไม่ยอมบอกอะไรฉันเลยล่ะ ฉันนี่แม่งโคตรจะโง่เลยจริงๆ ที่ผ่านมาฉันเอาแต่โทษ noriko มาโดยตลอด เอาแต่คิดว่าฉันสามารถรับมือกับปัญหาเองได้ ก็เพิ่งมารู้ตอนนี้นี่แหละว่าทั้งหมดที่ฉันทำมันทำให้คนที่ห่วงใยฉันต้องมาลำบากใจขนาดไหน ทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมด noriko ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปเธอวางใจในตัวฉันได้เลย ซึ้งจัดนะครับ ทั้งซึ้งทั้งงงอ่ะช็อตเนี้ย